Ngaq nae tsartsof-eu lawrzaq yaer, aqsur ghaq nae par tseuv sawr laf le. Ngaq mawf-eu aryaer noeqgaq-eu aryaer.
พอดีเพื่อนนะครับ ก็คือคุณรวิวรรณเนาะกิ๊ก เป็นรหัสพ่วงเรียนมช.ด้วยกันนะครับ ผม138กิ๊ก137หรือ139 137รหัสติดต่อกัน รุ่นพี่ก็บอกว่าให้ดูแลกันในสมัยเรียนดูแลกันเพราะว่ารหัสเราเป็นรหัสพ่วงก่อนกันหลังเราก็ต้องดูแลกันก็เลยสนิทกันแต่ว่าพอจบไปเกือบ20 ปีไม่ได้เจอกันนะครับ กิ๊กโตมาหาบอกว่า ได้คุยกับแม่บอกว่าแม่อยากทำบุญวันเกิดนะครับก็เลย เป็นไอเดียตอนแรกขอต้นผ่าแค่ต้นเดียวนะครับ ขอต้นผ่าแค่ต้นเดียวอยากจะ อย่างน้อยเป็นต้นในการทำอาคารตรงนี้แล้วก็ค่อยๆหางบ มองไปว่าถ้าเกิดว่าทำชั่วคราวก่อนแล้วก็ทำงบซ่อมแซมก็ได้เงี้ย พอคุยไปคุยมาแม่ก็รู้จักกับเฮียเงียบนะครับ เจ้าของลูกชิ้นปลาเงียบนะครับ บอกว่าเฮียเขาจะสนับสนุนผมก็ดีใจมากเลยนะครับ แล้วแม่ก็บอกว่าทำออกมาให้สวยๆนะลูกตอนนี้เป็นปัญหาของผมละ ทำออกมาให้สวยๆ แต่ว่าด้วยความที่ว่าทำไมเป็นทรงร้านกาแฟเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวชอบร้านกาแฟ แล้วไปอยู่ไหนรู้สึกว่าร้านกาแฟเนี่ยมันบันเทิงมีความสุขก็เลยอยากจะให้โรงเรียนมีอาคารที่คล้ายๆร้านกาแฟนี่เป็นที่มาของตัวนี้นะครับครับก็ ยังไงก็ขอบคุณคณะทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับผมก็กล่าวสั้นๆเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
เลยทำอันนี้ขึ้นมาเลยนำโดยคุณกิ๊ก กับ แม่เลี้ยงเขาชักชวนมานะครับแล้วก็เพื่อนๆ <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับ
เพื่อที่จะทำหน้าที่บริหารจัดการโรงเรียนนี้ให้เต็มประสิทธิภาพ แต่ด้วยความยากลำบากของอาคารสถานที่ และเรื่องงบประมาณเพราะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยการบริหารจัดการดำเนินการไปได้ด้วยความยากลำบากมากถ้าหากไม่ได้รับความกรุณาจากท่าน เราเคยของบประมาณสร้างอาคารให้กับโรงเรียนแห่งนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อ3 ปีที่แล้ว วางไว้เรียบร้อยครับอยู่ด้านนี้ มีผังทำให้เสร็จหมดก็ไม่ได้รับงบประมาณ เมื่อปีที่ผ่านมา เราเห็นปัญหาสำคัญก็คือนักเรียนที่นี่เขาไม่มีโอกาสเรียนคอมพิวเตอร์ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าครับเราใช้โซลาร์เซลล์ วันไหนที่ไม่มีแสงแดดไฟก็จะไม่สามารถใช้ได้ก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ หลังๆนี่มีหน่วยงานหลายหน่วยเข้ามาช่วยนะครับมีโซลาร์เซลล์ให้นักเรียนได้พอใช้ได้ที่เราพอมีกระแสไฟได้ นะครับแล้วปัญหาสำคัญคือไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีงบประมาณจัดสรรให้เพราะไม่มีไฟฟ้า คอมพิวเตอร์จะมากับไฟฟ้าครับถ้าไม่มีไฟฟ้าคอมพิวเตอร์จัดสรรมาให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรก็เลยจัดสรรงบประมาณให้นำเด็กไปเรียนในโรงเรียนข้างเคียงโรงเรียนบ้านดอนชัยนะครับซึ่งออกไปห่างจากที่นี่ประมาณชั่วโมงนึง ก็ใช้รถโดยสารให้นักเรียนไปเรียน จนกระทั่งท่านผอ.สันติภาพนี่แหละมาเกิดไอเดียที่เล่าให้ท่านฟังว่า ชาวบ้านที่นี่เขารู้ว่ามีจุดจุดหนึ่งที่นี่ ที่รับสัญญาณโทรศัพท์ได้กลายเป็นที่มา เพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้เป็นอาคารหลังแรกของเราที่ภาคภูมิใจมากว่าไม่ได้สร้างตามแบบแปลนที่ไหนเลย ไม่ได้สร้างตามผังที่วางไว้เลย แต่เป็นการสร้างอาคารครอบจุดที่สัญญาณโทรศัพท์ตก อาคารหลังนี้จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้โลกกว้าง ที่มากับสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณสมชาติครับ และก็ทีมงานทุกท่านครับที่ร่วมกันเป็นสะพานบุญ วันนี้เราได้อาคารสถานที่สำหรับนักเรียนที่จะเรียนรู้โลกกว้างได้เหมือนกับเด็กนักเรียนข้างนอก แต่ปัญหาตามมาอีกนั่นแหละพอมีอาคารไม่มีคอมพิวเตอร์ <laughs> เป็นที่มาของต้นผ้าป่านะครับซึ่งตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณทราบว่า หลายท่าน ได้นำเงินมาบริจาคให้ด้วยนะครับแล้วในขณะเดียวกันเรากระจายข่าวออกไปก็เริ่มมียอดเงินบริจาคเข้ามาสมทบนะครับผมก็เชื่อว่า หลังจากนี้ลูกๆของเราที่นี่ก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้นะครับในสิ่งที่มันเป็นความยากลำบากเหลือเกินสำหรับสถานที่แห่งนี้ สำหรับการจัดการศึกษายัง นักเรียนที่นี่มีรูปแบบของการเรียนการสอนที่แตกต่างไปจากที่อื่นนะครับ ปัญหาสำคัญของเราคือเรื่องภาษา เขาเกิดมาเขาไม่ได้พูดภาษา กลางเป็นภาษาแรก เขามีภาษาของพื้นถิ่นของเขาเราต้องมาเริ่มปรับตัวเริ่มเรียนรู้เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการเรียนการสอนที่นี่จะเป็นวิธีการสอนที่แตกต่างไปจากโรงเรียนอื่น จำนวนนักเรียนมีครบทุกชั้นแต่จำนวนครูไม่ครบทุกชั้นบางอย่างเราจะใช้วิธีบูรณาการร่วมกันจัดการเรียนการสอนแล้วแยกการวัดผล เรียนด้วยกันป.1 วัดผลป.1 ป.2 วัดผลป.2 นะครับหลายกิจกรรมที่เรียนร่วมกันได้นำมาเรียนร่วมกันหลายกิจกรรมที่จำเป็นต้องแยกเราก็แยกให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่
ตอนนี้เวลาล่วงเลยไปนะครับ ประมาณ
ใจว่าจะมีย่ามสะพายย่ามอันหนึ่งครับแล้วก็ถ่ายขิงนี่
10 นาฬิกา เกือบจะ 11 นาฬิกานะครับ หลังจากนี้ความจริงแล้วนะครับ ก็จะเป็นการแสดงนะครับ ของที่ระลึก ของที่ระลึกมาเลยนะครับ
โย ทักขินายโย สา
เป็นการอาราธนาศีลนะครับ มะยังพันเตกามะ ตติยัมปิมะยังพันเต
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สังคัจฉามิ ปิธัมมังสรณมิ ตติยัมปิ
วินาสายะปริตังภูทะมังคารัง วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพพ
ภะคะวะโต อะระหะโต ลัสสะเสนะมาลังทานะเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยติเตชะสาภวตุเตมัสเนวสุธาลุนภวตุเตชยมังเตชะสาภวตุเตปินิยาจินจายโตนะโสมวิธินา ปะทาขินานิกาตเว
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
สาธุ
ขอบคุณนะครับ ท่านผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1นะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังระโสยะถา ปัจจายโนมิงปะเทเส ติวัตโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปลา ตวานลพันต เท ปาทาคิเน
เป็นการแสดงนะครับ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ
Daefle aqcawq laf-or, murcoeq arnmr mirnae saqnya le. Ngaq daef saqle-eu tiqghaq-iq maqhaw nawr ngaq nga le. Maeqtsoeq yawpae yawpae dmq-awr tiqgar maqir dovsar. Nawr ha saq-eu maqgar ngaq siqle muiq-or, ngaq ha saq-eu hawq ghae dzaq-eu maqjav nawq. Teumirnae tiqghaq-iq maqhaw nar, ngaq ha aqjox-aer sarkhawf-aer tov lof-aer sarsar-aer yajawr mae muiq-or. Aqcawq khaerlaf nar aqgaf khawfni ya ir-aq nga le. Khaerlaf maqir aernar, maeqtsoeq yawdov-eu pyurshuir maqjav. Uqyaer yaer khawfni maqle nawq, saq-eu jawr maqir nar maqya dzaq. Ngaq ha tsawrshaq mirnae, teumirnae tiqghaq-iq maqhaw nar. Daefle aqcawq laf-or, murcoeq arnmr mirnae saqnya le. Ngaq daef saqle-eu tiqghaq-iq maqhaw nawr ngaq nga le. Maeqtsoeq yawpae yawpae dmq-awr tiqgar maqir dovsar. Nawr ha saq-eu maqgar ngaq siqle muiq-or, ngaq ha saq-eu hawq ghae dzaq-eu maqjav nawq. Teumirnae tiqghaq-iq maqhaw nar, ngaq ha aqjox-aer sarkhawf-aer tov lof-aer sarsar-aer yajawr mae muiq-or. Aqcawq khaerlaf nar aqgaf khawfni ya ir-aq nga le. Khaerlaf maqir aernar, maeqtsoeq yawdov-eu pyurshuir maqjav. Uqyaer yaer khawfni maqle nawq, saq-eu jawr maqir nar maqya dzaq. Ngaq ha tsawrshaq mirnae, teumirnae tiqghaq-iq maqhaw nar.
Ngaq nae tsartsof-eu lawrdzaq aqyaer, aqsur ghaq nae par tseuv sawq laf le. Ngaq mawf-eu aryaer, noeqgaq-eu aryaer, aryaer yaer lar nar, ngaq tseuf geuf laer dur-eu. Ngaq nae noeqgaq-euq arbur khoerghaq, aqsur ghaq nae par sheuqjeuq sawq le. Ngaq mawf-eu arbur, noeqgaq-eu arbur, yawsar de laf nar, ngaq sheuqgeuf laer dur-eu. Ngaq nae bi taq-euq lawrdanr khoerkanq, aqsur ghaq-anr parbi sawq-a le. Geufmawf-eu nuigar, nawq-euq nuigar, ngar nae gar-eu lof-aer kakhof laf nmr dur nya.
ใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลย
Ngaq nae tsartsof-eu lawrdzaq aqyaer, aqsur ghaq nae par tseuv sawq laf le. Ngaq
รู้สึกเป็นไงครับ วันนี้รู้สึกเป็นไงครับ
Noeqgaq-eu aryaer,
เป็นไงบ้างครับพี่แบมวันนี้
Ngaq tseuf geuf laer dur-eu. Ngaq nae
เป็นไงครับ วันนี้แจกของแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
Aqsur ghaq nae par sheuqjeuq sawq le.
แจกของแล้วเป็นไงครับวันนี้
ดีครับ
Ngaq mawf-eu arbur, noeqgaq-eu arbur, yawsar de laf nar, ngaq sheuqgeuf laer dur-eu.
ใจอิ่มบุญมากที่สุดเลยค่ะ เป็นงานบุญที่แบบว่าสร้างบุญสร้างกุศลในงานวันเกิดของตัวเอง วันเกิดที่ผ่านมานะคะ วันนี้ได้มาร่วมทำสร้างโรงเรียน แล้วก็ทำเอาขนมมาแจกเด็กๆ มาก
ครับ
Geufmawf-eu nuigar, nawq-euq nuigar, ngar nae gar-eu lof-aer kakhof laf nmr dur nya.
ครับ
Tsawrhaq, jaqkuir dawrkuir jawrsar dov myav lor. Aqyuif aqnyir maernmr mawqcawq, yatanq puq ngae dawqcawq puq dae, mrdzaq khawf dawq aqjox-aer ghaenya, laqkhaq tiq caer ja sawr geuf ma. Aqdui kaq aqgar dzawkhawf, aqyuif aqnyir tiq maernmr ma, uqbyaq uvlawr laer maqtser pav, nuinoeq nuidur tiqgar gur ma. Aqdui kaq aqgar dzawkhawf, myavpyawq huiqnyir laer maqtser pav, aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma, laqkhaq tiq caer dawqcawq puq ma. Uqduq tanq ma, aqlaf tsaf ma, aqpiq aqbawr aqyuif aqnyir.
เฮียเงียบครับ วันนี้ได้มาทำบุญที่เนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
มีความรู้สึกตื้นตันใจครับ เห็นว่า เด็กนักเรียนเนี่ยมันไม่มีที่เรียนอะไรเรามาสร้าง ห้องเรียนเล็ก ๆ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์มา เห็นเด็กแต่ละคนเนี่ยมันน่ารักครับ ออกกำลังกายนั่งรำมั่งอะไรมั่งครับ
ครับคุณสอนครับวันนี้เป็นไงครับน้อง
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะลูกศรนะคะวันนี้ก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะจากคุณอาเงียบนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงียบนะคะ เชิญชวนลูกศรให้มาร่วมนะคะบริจาคสร้างโรงเรียนออนไลน์และคอมพิวเตอร์นะคะอาเงียบเพื่อส่งเสริมนะคะให้เด็กชาวที่อยู่บนเขาที่เดินทางลำบากไปเรียนในเมืองเนี่ยให้ได้มีที่เรียนที่อยู่ใกล้ๆนะคะภูมิลำเนาตัวเองนะคะซึ่งถือว่าเป็น
ครับ ทำให้เด็ก
เรื่องที่น่าตื้นตันใจมากนะคะขอขอบพระคุณอาเงียบมากนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะ
ครับ
ได้มีโอกาสเรียนหนังสือนะคะแล้วก็ได้มีการศึกษาที่ดีนะคะการที่เราทำบุญสร้างให้โรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่มากๆนะคะให้โอกาสนักเรียนได้มีการศึกษานะคะให้การศึกษานักเรียนแล้วก็ปลาบปลื้มมากนะคะงานที่นี่
มีโอกาสครับ
บรรยากาศที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะจังหวัดแพร่ชื่อโรงเรียนว่าชื่อโรงเรียนอะไรนะคะ
โรงเรียนแม่พร้าว
โรงเรียนบ้านแม่พร้าวนะคะ
แม่พร้าว
เป็นโรงเรียนที่อยู่บนเขานี่แหละค่ะคือต้องเข้ามาจากถนนหลักประมาณ
อยู่บนเขามันกันดารมาก 13
13
มันชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ประมาณ1 ชั่วโมงเลยนะคะระหว่างทางมาคือมันลำบากมันกันดารมากๆนะคะ
อ่า อ่า อ่า
เราก็รู้สึกว่าการได้สร้างโรงเรียนให้เขาในจุดๆเนี้ยที่มันกันดารเนี่ยมันเป็นอะไรที่
เราภูมิใจของเรานะ
ภูมิใจแล้วปลื
ป้ลื้มใจ
มใจแบบปลาบปลื้มมากถ้ามีโอกาสเนี่ยปีต่อไป
ครับมาใหม่
เราจะมาเรื่อยๆใช่ไหมคะเราจะมาสร้างขยายโรงเรียนให้เขาเรื่อยๆค่ะ
ครับ ขยาย ครับ
ก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับสะพานบุญนะคะอาเงียบ
ครับ
ขอบคุณคร สวัสดีครับสวัสดีครับ